การจะทำให้งานที่ยากและท้าทายประสบความสำเร็จได้จำเป็นจะต้องอาศัยกรอบความคิด ทัศนคติ และอุปนิสัย ที่มีความกล้าเผชิญปัญหาในความท้าทาย ความอดทน ใช้ความวิริยะ อุตสาหะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เปิดกว้างรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหรือ Growth Mindset ผมมั่นใจว่าพวกเราซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุขทุกคนมี Growth Mindset พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาและความท้าทายต่างๆ พร้อมที่จะยกระดับคุณภาพมาตรฐาน ระบบบริการสุขภาพที่ดีให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เนื่องจาก เราตระหนักดีว่า งานด้านการพัฒนาบริการสุขภาพ เป็นงานที่มีความสำคัญและมีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากผู้ที่ได้รับประโยชน์จากงานที่เราทำก็คือ พ่อแม่พี่น้องประชาชนของพวกเรานั่นเองที่อยู่ในฐานะผู้รับบริการ